ทรงมีวิธีสกัดสแกงพวกที่ถือลัทธิว่ามีอัตตา โปธปาทะ มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งซึ่งมีวาทะมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า มีอัตตาตัวตนซึ่งมีสุขโดยส่วนเดียวหาโรคมิได้ภายหลังแต่การตายดังนี้ เราได้เข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ได้ยินมาว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายมีวาทะมีทิฏฐิว่ามีอัตตาซึ่งมีสุขโดยส่วนเดียวหาโรคมิได้ภายหลังแต่ตายแล้วดังนี้จริงหรือ เมื่อเขาตอบว่าจริง เราได้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า เออก็ท่านทั้งหลายรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโลกอันมีสุขโดยส่วนเดียวอยู่หรือ เมื่อเขาตอบว่าหามิได้ เราได้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า เออก็ท่านทั้งหลายรู้ทั่วถึงซึ่งอัตตาตัวตนอันมีสุขโดยส่วนเดียวตลอดคืนหนึ่งบ้างวันหนึ่งบ้างครึ่งคืนบ้างครึ่งวันบ้างแลหรือ เมื่อเขาตอบว่าหามิได้ เราเรียกกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ก็ท่านทั้งหลายย่อมรู้ว่านี้เป็นหนทางนี้เป็นปฏิปทาเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโลกอันมีสุขโดยส่วนเดียวอยู่หรือ เมื่อเขาตอบว่าหามิได้เราเรียกกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ก็ท่านทั้งหลายได้ยินเสียงแห่งเทวดาผู้เข้าถึงซึ่งโลกอันมีสุขโดยส่วนเดียวสนทนากันอยู่ว่าเพื่อนเอ๋ยเพื่อนปฏิบัติดีแล้วเพื่อนเอ๋ยเพื่อนปฏิบัติตรงแล้วเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโลกอันมีสุขโดยส่วนเดียว เพื่อนเอ๋ยถึงแม้เราก็ปฏิบัติแล้วอย่างนั้นจึงเข้าถึงโลกอันมีสุขโดยส่วนเดียวดังนี้บ้างหรือ เขาตอบว่าหามิได้ โปธปาทะท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ก็เมื่อเขาพูดอยู่อย่างนี้ถ้อยคำของพวกสมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมถึงซึ่งความเป็นคำที่ใครๆจะไม่ยอมคล้อยตามมิใช่หรือ แน่นอนพระเจ้าค่ะ โปธปาทะเหมือนอย่างว่าบุรุษคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าต้องการใคร่จะได้หญิงงามแห่งชนบทในชนบทนี้ ชนทั้งหลายถามเขาว่าบุรุษผู้เจริญหญิงงามแห่งชนบทที่ท่านปรารถนาใคร่จะได้นั้นท่านรู้หรือว่าหญิงงามนั้นเป็นวรรณกษัตริย์หรือหรือว่าเป็นวรรณพราหมณ์หรือว่าเป็นวรรณสามัญ หรือว่าเป็นวรรณสูตรชั้นต่ำ เมื่อถูกถามเช่นนี้แล้วเขาตอบว่าข้าพเจ้าไม่ทราบ ชนทั้งหลายถามเขาต่อไปว่า บุรุษผู้เจริญหญิงงามแห่งชนบทที่ท่านปรารถนาใคร่จะได้นั้นมีชื่ออย่างไรเป็นโคตรอะไรเป็นคนสูงหรือเป็นคนต่ำหรือปานกลางเป็นคนผิวดำหรือผิวคล้ำหรือผิวสีทองอยู่ในหมู่บ้านหรือในนิคมหรือในนครไหน เมื่อถูกถามเช่นนั้นแล้วเขาตอบว่าข้าพเจ้าไม่ทราบ ชนทั้งหลายถามเขาต่อไปว่า บุรุษผู้เจริญท่านก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นหญิงงามแห่งชนบทที่ท่านปรารถนาใคร่จะได้นั้นนะสิ เมื่อถูกถามเช่นนั้นเขาตอบว่าถูกแล้ว โปฏปาทะท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนี้คำของบุรุษนั้นย่อมถึงซึ่งความเป็นคำที่ใครๆจะไม่ยอมคล้อยตามมิใช่หรือ แน่นอนพระเจ้าค่ะ โปฏปาทะข้อนี้เป็นฉันใดถ้อยคำของสมณพราหมณ์ผู้มีวาทะอย่างนั้นมีทิฏฐิอย่างนั้นก็เป็นฉันนั้น โปฏปาทะหรือว่าเหมือนอย่างว่าบุรุษคนหนึ่งกระทำบันไดสูงชนิดที่ทำเพื่อพาดขึ้นสู่ปราสาทอยู่ที่หนทางสี่แพร่ง ชนทั้งหลายถามเขาว่า บุรุษผู้เจริญท่านรู้หรือว่าปราสาทที่ท่านทำบันไดเพื่อจะพาดนั้นอยู่ทางทิศตะวันออกหรือทางทิศใต้ อยู่ทางทิศตะวันตกหรือทางทิศเหนือ เป็นปราสาทสูงหรือปราสาทต่ำหรือปูนกลาง เมื่อถูกถามเช่นนั้นแล้วเขาตอบว่าข้าพเจ้าไม่ทราบ ชนทั้งหลายถามเขาต่อไปว่า บุรุษผู้เจริญท่านก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นปราสาทที่ท่านทำบันไดเพื่อจะพาดนั้นนะสิ เมื่อถูกถามเช่นนี้เขาตอบว่าถูกแล้ว โปฏปาทะท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนี้คำของบุรุษนั้นย่อมถึงซึ่งความเป็นคำที่ใครๆจะไม่ยอมคล้อยตามมิใช่หรือ แน่นอนพระเจ้าค่ะ โปฏปาทะข้อนี้เป็นฉันใดถ้อยคำของสมณพราหมณ์ผู้มีวาทะอย่างนั้นมีทิฏฐิอย่างนั้นก็เป็นฉันนั้น